สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC ค่ะ วันนี้แม่มดจะมาตอบคำถามยอดฮิต แล้วก็เป็นคำถามกัญชาทางการแพทย์ที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญ แล้วก็มีข้อถกเถียงกันมาก คือถามมาว่า ผู้ที่เป็นโรคไตสามารถใช้กัญชาได้ไหมนะคะ เนื่องจากว่าโรคไตกับโรคมะเร็งนี้มีความแตกต่างกัน ก็คืออย่างคนที่เป็นโรคมะเร็งน่ะเรายังกินนู่นกินนี่กิน ได้เยอะสารพัดนะคะ คือเป็นมะเร็งเนี่ยกิน แต่ว่ากินให้มันถูกต้อง แต่ว่าเป็นโรคไตนี่คือห้ามกินทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องกินตามที่คุณหมอแนะนำไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือแม้กระทั่งน้ำก็จะถูกควบคุมนะคะ ฉะนั้นพอกัญชามันขยับเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นคำถามที่ว่า เอ้ย แล้ว โรคไตกินกัญชาได้หรือเปล่าอ่ะ ใช้กัญชาได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่มดจะมา อธิบายทางด้านการใช้สารในกัญชานะคะ เรื่องโรคไตเนี่ยเราระมัดระวังกว่ามะเร็งหลายสิบเท่า ฉะนั้นพวกเราต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ จะได้นำไปใช้กับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะมารู้จัก เรื่องโรคไตนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนมีไตหมด ฉะนั้นทุกคนจะต้องฟังและเรียนรู้นะคะ ก็คือไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากของร่างกายหนึ่งอวัยวะนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ฉะนั้นไตจึงเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแล นะไม่ใช่สนใจแต่เรื่องมะเร็งนะคะ ทำให้ไตเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็คงสภาพในการดูแลรักษาสุขภาพโดยการขับของเสีย ไตเนี่ยก็คือจะขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ อาการไตระยะเริ่มต้นนะคะ คือไตเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ1ก็คือไตวายเฉียบพลันก็คือเกิดขึ้นภายใน3เดือน อันที่2ก็คือไตวายเรื้อรังก็ยังมี step ของมัน โรคไตเป็นอีกหนึ่งโรคที่ค่อนข้างจะเงียบ ฉะนั้นถ้าเราไม่ไปตรวจเลือดหรือว่ามันดูแลตัวเองเนี่ยเราอาจจะมารู้อีกทีก็จะเป็นระยะท้ายๆแล้วนะคะ ผู้ที่มีอาการของโรคไตช่วงแรกจะไม่มีสัญญาณเตือนเลย แม้กระทั่ง ความรู้สึกหรือว่าผลที่ออกมาข้างนอกให้เราเห็นนะคะ อาการนะคะมาสังเกตอาการกัน อาการต่างๆของผู้ป่วยโรคไตจะมีประมาณนี้หนึ่งก็คือปัสสาวะเป็นเลือดโอ้โหอันนี้ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะ ปกติแล้วปัสสาวะเราจะมีสีเหลืองเหลืองอ่อนถึงเหลืองเข้มขึ้นอยู่กับที่เราจะกินน้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไตเรามีปัญหาเนี่ยปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยอาจจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนิ่วทางเดินปัสสาวะหรืออาจเกิดก้อนเนื้องอกได้ต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะไปโรงพยาบาล อันที่สองนี่ก็คือค่อนข้างจะ ชัดเจนก็คือ เยี่ยวเป็นฟองอ่ะใช้ภาษาบ้านๆแล้วกันนะปัสสาวะเป็นฟอง เกิดจากการที่มีโปรตีนไข่ขาวรั่วออกมาในปัสสาวะซึ่งเป็นอาการของโรคไตเรื้อรัง ถ้าเยี่ยวเป็นฟองเมื่อใดเนี่ยนะไม่ใช่ว่ากินเบียร์เยอะนะทำเป็นเล่นไปนะรีบไปหาคุณหมอนะไปตรวจเลย ไปตรวจยูเรียไปตรวจปัสสาวะนะคะยูริน แล้วก็การฉี่กลางคืนบ่อยกว่าปกติลุกขึ้นมาฉี่ซึ่งผู้ที่มีไตผิดปกติเช่นโรคไตเรื้อรังไตไม่สามารถดูดน้ำกลับไปในกระเพาะปัสสาวะได้ก็จะทำให้ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติอันนี้จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็จะเป็นปัญหาที่ มีลูกไข้มาปรึกษานะกลางคืนถ้าตื่นขึ้นมาเยี่ยวแบบตี 2ตี 3ตี 4อย่างเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังรีบไปตรวจไตนะคะตรวจCR BUN นะคะ GFR นะเจ้า อันนี้ก็สอบถามทีมโค้ชเองเพิ่มเติมได้นะคะมีอาการบวมของเท้าหน้าเท้า เบีย บวมของหน้าบวมเนี่ยค่ะไม่ใช่อ้วนนะหรือว่าเท้าเนี่ยค่ะกดบนหลังเท้ามันจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายขาดสมาธิบางรายลดน้ำหนัก บางรายน้ำหนักลดไม่ใช่ลดน้ำหนักนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นโรคไตนะอันนี้ เป็นโรคคนโสดค่ะแต่บางรายผู้ป่วยอาจจะตัวบวมน้ำหนักขึ้นได้อันนี้ก็คือสำคัญที่สุดต้องไปตรวจเลือดนะเจ้า ผิวหนังจะซีดคันมีจ้ำเลือดขึ้นง่ายคือบางทีแบบโดนอะไรนิดหน่อยก็เป็นจ้ำเป็นอย่างแบบนี้ค่ะอันนี้เราต้องสังเกตตัวเองนะคะ เบื่ออาหารคลื่นไส้ปากขมไม่สามารถรับรสได้ซึ่งท่านใดที่มีอาการเบื้องต้นประมาณนี้ค่ะให้รีบไปหาคุณหมอมันง่ายมากเลยอย่างแม่มดเนี่ยจะตรวจเลือดทุกเดือนนะคะก็ไปตรวจนะ บอกทางแลบหรือว่าคุณหมอประจำตัวแล้วอยากตรวจไตนะเพิ่นก็จะเจาะเลือดแล้วก็ตรวจแล้วเรารู้ผลนะแล้วเราก็จะได้ป้องกันตัวเองอย่าไปกลัวหลายๆคนเนี่ยเวลาบอกว่าเอ้ยไปตรวจเลือดตรวจอย่างเงี้ยแบบกลัวค้นพบความจริงกลัวเจอนั่นนั่นอย่าไปกลัวค่ะ เจอจะได้รักษาถูกดูแม่มดนี่เห็นไหมวูบไปฉีดวอซอแล้ววูบเดี๋ยวก็เข้า ICU เดี๋ยวก็วูบเดี๋ยวก็หายใจบ่ออกเดี๋ยวก็ออกซิเจนตก เดี๋ยวก็ อะไรอย่างนะคะ โอ้ หัวใจหยุดเต้นเดี๋ยวก็ความดันเดี๋ยวก็อย่างเงี้ยจนแบบตรวจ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 มันก็ไปจนหาจนเจอว่าเจออะไรอ่ะไม่งั้นก็ตายไปแล้วนะคะ คราวนี้ แม่มดอยากจะเสริมก่อนที่จะไปในเรื่องของการใช้สารของกัญชารักษาแม่มดอยากจะเสริมนะคะต้องระมัดระวังให้ดี โดยเฉพาะผู้ป่วยอันดับหนึ่งเลยเป็นที่รู้กันทั่วโลกนะคะคือโรคเบาหวานต้องควบคุมความหวานให้ได้เมื่อไหร่น้ำตาลเนี่ยมันหนืดเป็นตังเมนะคะมันส่งผลทุกระบบของร่างกายเราเลยฉะนั้นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญของโรคไตก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเราบอกว่าเบาหวานนะมันบ่ค่อยตายเป็นเบาหวานมันบ่ค่อยตายเบาหวานเนี่ยมันไป ตายเพราะโรคไตแล้วก็นี่โรคไตทรมานนะต้องแบบพอมันระดับ4ปุ๊บเนี่ยไตบ่ทำงานปุ๊บนี่ต้องไป ระดับ แบบต้องไปฟอกเลือดอะนะคะฟอกเลือดอาทิตย์ละ3ครั้งเพราะว่าร่างกายมันสามารถจะเอาพิษออกได้ตัวนี่จะดำจะอย่างเนี้ยค่ะคือโรคไตเนี่ยแม่มด คือความสำคัญ จริงๆ ให้ความสำคัญมากกว่าโรคมะเร็งด้วยนะ เพราะว่ามันรักษายากกว่ามะเร็งเป็น10เท่า100เท่าเลยนะคะทรมานด้วยรักษายากด้วยฉะนั้นทุกท่านต้องระวังให้ดีก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน2นะคะยามียาชนิดหนึ่งที่กินแล้วส่งผลต่อโรคไตซึ่งท้าวทศพรที่เมืองลาวเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของเราในการที่กินยาโรคเกาต์ นะคะแล้วก็ก่อให้เกิดโรคไตฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดีนะคะแต่คราวนี้ก็ด้วยความที่ว่ายามันมีหลายประเภทที่เรากินแล้วก็ส่งผลต่อทั้งตับทั้งไต แต่คราวนี้ตับเนี่ยมันแข็งแรงมันใหญ่แบบ ไตนี่มันแบบเป็นเม็ด แบบมันใหญ่อะค่ะแต่ว่าตับนี่เป็นอวัยวะที่ใหญ่และหนัก ที่สุดของร่างกายปอดนี่ใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันหนักฉะนั้นเราถึงต้องระมัดระวังไตเก็บไตให้ดี ดูแลรักษาไตให้ดีโอเคกลับมาในจุดที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้สารสกัด กับคนที่เป็นโรคไตนะคะก็คือว่า เราต้องเข้าใจสารสกัดก่อนก่อนที่จะมาถามตรงนี้เราต้องศึกษาและให้เข้าใจกันว่าสาร ในพืชเขียวนะคะมันมีกี่ตัวการสกัดออกมาแน่นอนค่ะพอเป็นโรคไตเนี่ยจะใช้เหมือนมะเร็งไม่ได้ เราระมัดระวังเราถึงแนะนำว่าให้เริ่มใช้จากตัว CBD ก่อน พอใช้ CBD เนี่ยถามว่าแล้วมันใช้ได้ไหมอ๋อมันก็ต้องใช้ได้แน่นอนแต่จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ specialist หรือว่า expert หรือว่าผู้ที่มีความรู้ทางด้านโรคไตและสารสกัดทั้งสองอย่างนะไม่ใช่ว่ามีความรู้เฉพาะสารสกัดแล้วเอาไปใช้กับโรคไตก็ได้ค่ะต้องอ่านค่าไตให้เป็นต้องรู้ stage ของไต นะต้องรู้ที่ไปที่มาต้องรู้ปริมาณยาเคมีที่ลูกไข้กินฉะนั้นจึงมีความสำคัญและมีความระมัดระวังกว่าการใช้สารสกัดกับผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเข้าใจป่ะคะ คราวนี้สารที่แม่มดบอกว่าถ้าเมื่อเราเข้าใจไปศึกษาตัว CBD ก่อนก็คือร่างกายของเรามี CB1 CB2 เป็นตัว receptor หรือว่าตัวที่จะรับสารอันนี้อยู่ในร่างกายอยู่แล้วฉะนั้นเราไปเรียนรู้ให้เข้าใจพอเข้าใจแล้วเราถึงจะเอาผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมาพูดคุยกันโดยที่จะต้องมีความระมัดระวังดูผลเลือดจะมาเหมือนอย่างอื่นนะคะผู้ป่วยโรคไตก็ขนาดจะกินยากินน้ำกินอาหารทุกอย่างยังต้องควบคุมและระมัดระวังแล้วทำไมจะกินอะไรอย่างอื่นแล้วบอกควบคุมหรือระมัดระวังฉะนั้นแม่มดถึงบอกว่า1ก็จะบอกว่ากินได้แล้วแนะนำให้เป็นตัว CBD ก่อน2ก็คือว่าจะต้องปรึกษาเป็น specialist expert คนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโรคไตโดยตรงไม่ใช่เชี่ยวชาญในการใช้สารสกัดนะ อันนี้ ขออย่างเดียวคือของลูกไข้ผู้ป่วยโรคไตนะคะเพราะว่าโรคไตนี่ทรมานมากทรมานรักษายากควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ควบคุมน้ำควบคุมอาหารควบคุมทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ การที่เราเรียนรู้หรือว่าเข้าใจพวกเนี้ยเราจะได้แบบต้องไปลองผิดลองถูกค่ะ ฟังคลิปแม่มดศึกษา เดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้าง เราไม่จำเป็นต้องเป็นมอเป็นยังที่เราจะมีความรู้เรา search เราศึกษาให้เข้าใจ แล้วก็ถึงจะเอาทุกอย่างเข้าปาก ก่อนจะเอาอะไรเข้าปากต้องศึกษาต้องเข้าใจรู้ที่ไปที่มา มั่นใจแล้วทำให้มันถูกต้อง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะเจ้า ฝากคลิปสำหรับสารสกัดกับ ตัวผู้ป่วยโรคไตนะคะ โรงเรียนแม่มดกัญชาเจ้า